เขาเริ่มเยอะไว้พี่เขาเริ่มโทรหาบ่อยเริ่ม
พี่พอจอปะเนี่ย
No
จุกจิกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยจนหนูอึดอัดแบบอึดอัดมากอ่ะหนูก็เลยแบบเอาทุกอย่างที่เขาซื้อให้
ไลฟ์บอก
เออไลฟ์อยู่แล้ว
ไปคืนแล้วหนูก็เลิกติดต่อกับเขา
เราไม่บอกอ่ะ
เออพูดกันหน่อยดิวะ
เพราะว่ากลัวเขาเอาไปพูดว่าน้องคนนี้เอาของ
เออ
โถเอ้ย
แบบมาแล้วมันมูลค่ามาก
ตอนในนี้ค่าสวยว่ะในรายการนี้ค่าสวยว่ะ
มากๆนึกออกไหมพี่เราไม่กล้าแล้วเราเด็กด้วยเราแบบคิด
สวยมาก
สวย
ตอนนี้
แบบว่า
มาก
เฉย
เอาไปคืนแล้วไม่ต้องมายุ่งกับ
นี่เป็นหญิงแท้
ไม่อยากมีปัญหา
กูอีกอะไรเงี้ย
ไม่แต่ในมุมพี่นะคือดีแล้ว
เอาเองมาพูดเลยเหรอเองชอบค่ะค่ะ
ๆอุ้ย
อ้วกนะ
หยุดดีหยุด moment ดี
สเปคโอ้โหตอนนี้ชาวเน็ตลุ้นเลยนั่งหน้าคอมพิวเตอร์อยู่ตรงลุ้นเลยว่ามันจะตรงกับเราด้วยนะสเปคค่ะ
อ้วกดิเอาอ้วกดิพูดแล้วก็อ้วกด้วย
อ้วกเลยจ้าถ้าจะ
สูง
ไม่อะไร
อ้วกอ่ะ
ตี๋
มานะครับโป
feel แบบพระเอกเกาหลีอย่างเงี้ยชอบมากตายเลยถ้าเจอนิสัยก็ต้องขี้อ้อนน่ารักต้องแบบอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดเจอแล้วต้องแบบผ่อนคลาย
คิดอะไรเนี่ยพูดถามหน่อยอันนี้คือคิดอะไรวะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
นั่งไลฟ์
พูดนะ
เหนื่อยแล้วมา
อยู่วะ
เหนื่อยอีกไม่เอาก็ประมาณนี้นะ
ถ้านั่งไลฟ์ไปนั่ง
เนี่ย
ต้องไม่เจ้าชู้ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
มา
คนในวงการได้ไหมหรือต้องนอกวงการ
ได้หมด
สุภาพบุรุษนี่ประมาณไหนสมมติหนูจะนั่งเก้าอี้แล้วเขาถอดเสื้อมาแล้วเช็ดเก้าอี้ทีนึงก่อน
ได้หมดเลยออก
ได้หมดแต่ได้แบบว่า
ครับ เชิญครับ อันนั้นคนบ้า
มีอยู่อาชีพเดียวเลยทั้งชีวิต
ไม่ได้ต้องการผู้ชายที่ดูแลแบบเวอร์คือหนูเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ไม่เคยมีอาชีพอื่น
เพราะเองชอบทางนี้ด้วยปะ
เฮ้อเขาชอบค่ะ
โอ้โห เอาเหอะพูดเลย สวยอยู่คนเดียวในโลก
โอเองเย็นนี้อย่าลืมไปดูไลฟ์ของควีนอ้มขายของด้วยนะ
เออ
แล้วพวกเองต้องไปซื้อบัตรด้วยนะแฟนมีตอ่ะอันนี้แบบมันถูกแล้วก็ควรที่จะมานะแบบเจอกันแบบง่ายๆราคาเบาๆอย่างเงี้ยถ้าเองไม่มาข้าก็ไม่รู้จะพูดไงละ บอกตรง คนอื่น
ถ้าอยากเห็นอ่ะ
ไม่เห็นหรอกเพราะข้าไม่อ้อนเอง
แล้วเองจะอ้อนใคร
ข้าไม่บอกหรอก <laughs> เองอยากให้ข้าอ้อนเองไง
ก็แล้วแต่
นี่ไม่ได้งอนนะบอกไว้ก่อนที่ข้ารีบไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเองขายของข้าจะไม่ได้ไลฟ์
เสร็จยังอ่ะ
ยังใกล้แล้วก็สุดท้าย
ชีวิตคนเราก็มีอยู่แค่เนี้ย
ชีวิตแบบใด
<laughs> ที่คุณใฝ่ฝัน ข้าจะได้ออกไปสระผมป่ะเองว่า
ไม่ได้ไปหรอกถ้าดูทรงน่าจะนอนต่อ
แต่มันข้าอยากนอนนะแต่คือแบบข้าก็ต้องสระอยู่ดีป่ะเพราะไม่งั้นพรุ่งนี้มันก็ต้องสระ
เด็กคนไหนอ่ะ
เออเด็กคนไหนอ่ะ
<laughs> ทำเล็บยังเองยังเลยอะเดี๋ยวตัดทิ้งให้หมดละจบจบช็อตช็อต พรุ่งนี้จะไปหาเองซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังข้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ไงข้ายังไม่ได้ซื้อเลย <coughs> เองจะ อะไรอะเข้าแต่อาบน้ำยังพักก่อนพักก่อนนะพวกเองทั้งหลาย โอ้โหมีแต่คนเรียกพี่เข้าแต่ละ แอะแบบบอส กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้า
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
<laughs> เอ็งทำอะไรอ่ะ
อะไร
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ แซวบอสเปล่าอ้าขอบคุณหมวกครับ
แล้วน่ะ เหลือช่องล่างช่องหวานแล้ว
เอ็งมานานยังบอสกดโกรธโกรธเรื่องอะไรเนี่ยค่ะแค่บอกว่ากดตะกร้าอยู่นี้
ดูดิ ซิคิวเด้งกลางลง
แล้วแขก
<laughs> กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เร็วมาก
สงสาร
อะไรอะ อิ่มอ่ะนี่กินข้าวเยอะเกินจนอิ่มอ่ะ ได้ชื่อด้อมยังได้แล้วด้อมที่ห้าจะแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดไงดึงเชงอยู่ ดึงเชงอยู่ยังไม่ได้เปิดรอพวกเองอั้นก่อน รอพวกเองอั้นก่อนเองโดนตีแน่ข้าไม่โดนหรอกข้าจะโดนตีเรื่องอะไรข้าทำตัวดีขนาดนี้ปะโท พวกเองก็พูดไปเรื่อยนะ
ข้าจะไปรังสิตหรือข้าจะไปกับเอง
มีนเบฟแกโดนบอสตีแน่บอสไม่ตีหรอกข้าไม่ทำอะไรผิดอ่า
วันนี้
รู้ปะเนี่ย
เองอยากให้ข้าไปปะ
วันนี้เองเอ้ยรถเมย์เองพี่บอเขาดิวแล้วใช่
ใช่
ว่าเขาจะมาตอนไหนอ่ะ
5.5อะไรอะเองตื่นยังข้ายังไม่ได้ตื่นเพราะข้ายังไม่ได้นอนเลยไงประเด็นอะต้องนอนก่อนเนาะถึงจะตื่นได้อะพวกเอง
เดี๋ยวนะ
เองง่วงอะข้าไม่ได้ง่วงนะข้าบอกก็เอ้ยข้าง่วงนี่หว่าข้าลืมตัวไปว่าข้าง่วง
เขาที่ยืมเสื้อที่
ก็จริงๆด้วย
แต่เดี๋ยวข้ารีไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่งไลฟ์ก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพอควีนอุ้มเขาไปขายของแล้วเองก็พวกเองก็ย้ายไปดูที่เขาขายของ
ข้าดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเองมานั่งพูดอ่ะข้าจะตั้งใจดูอ่ะ
เองมาทำดูต่อหน้าข้าแบบนี้ข้าก็เขินนะเว้ย จะบอกให้
ข้าอยากรู้อ่ะ
เข้าไปออกรายการพี่ซานิ จีบหนูหน่อยบ้างดีปะ
อ๋อเองมีเวลาปะล่ะ
ข้าไม่อยากโสดแล้วอ่ะ
โอ๊ยตาย
เองก็จีบกันดิ
<laughs>
อืมข้าเอา มีนะเองมีเสื้อให้ข้ายืมสักตัวปะ
เสื้อแบบไหน
เซ็กซี่อ่ะ
โอ้โหแล้วกูแต่งตัวงั้นเหรอ
เซ็กซี่ ถ้าไม่มีตัวอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ตัวนี้
ขอดูก่อนอ่ะ
ข้าไม่เคยแต่งตัวเซ็กซี่อยู่แล้วอะ
เฮ้ยแล้วเสื้อบิกินี่โป๊ไปปะ
โอเค
ทำไมเมื่อคืนอะไรอะ
เอาแบบเซ็กซี่อ่ะ
ขนตาเองอะขนตาข้าน่ารักอะดิ <laughs> รีวิวห้องรีวิวไม่ได้จริงห้องค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะ นี่ขนาดเปิด2ห้องแล้วนะยังเต็มเลยอะถ้าห้องเดียวก็คือไม่ต้องเดินไม่ต้องย่างก้าวกันเลยทีเดียว <coughs> รู้ป่ะ
เองเสื้อที่ข้าไว้นะ
ทำไม ทำอะไรวะลืมละนี่ข้าเป็นคนที่แบบว่าเวลาเมื่อวานทำอะไรแล้วข้าจะจำไม่ได้แล้วว่าข้าทำอะไร ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะพวกเองจะเอาอะไรจากข้าวะ พวกเองจะเอาอะไรจากข้านักหนา แต่ข้าจะเอาอะไรจากพวกเองนะพรุ่งนี้พวกเองต้องมาเจอข้าที่งานแฟนมิตรต้องมาบัตรแค่300ถูกกว่า ตดอีกอะ ไม่มีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้วโคตรคุ้มมีทั้งโชว์มีทั้งพูดคุยมีทั้งสัมผัส พวกเองจะเอาอะไรมากกว่านี้ในราคา300มันก็เกินทนละบอกแค่นี้ละ เกินทนเลย นะพรุ่งนี้มาเจอกันด้วยที่ MGI Hall งานแฟนมีตของพวกเรา11คน นี่ค่ะเตือนแล้วนะไม่มาแล้วคือพลาด ผิดพลาดมหันต์ในชีวิตเลยถ้าไม่มา ข้าอยากเจอไงอยากเจอมาเจอกันหน่อยแล้วก็แบบเอาของมาฝากกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตามภาษาเอ็งเข้าใจปะเนี่ยเอ็งเข้าใจเรื่องยัง เอ็งเข้าใจเรื่องยัง เข้าใจเรื่องหรือยังบอกให้มาเจอกันพรุ่งนี้ งานแฟนมีตบัตร300โคตรถูกอ่ะไม่เคยพบเคยเจอบัตรแฟนมีตอะไรที่ถูกขนาดนี้มาก่อนละ แล้วก็ไปซื้อที่เพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็บอกเขาว่าแบบเอ้ยเราเป็นชาวเดือน3ด้อมมีนาว่างี้บอกเขาไป เข้าใจเรื่องนะ
แกต้องมีผ้าไตด้วยนะใส่ที่ไหนดีวะ
3,300เองเหรอถูกเกินใช่มันถูกมากมีโชว์มีต่างๆมีเจอมีปูนปานปูนปีนมีหมด
หรอ
ถูกแล้วบอก
จริงปะ
ข้ากำลังเกณฑ์คนมาเจอข้าอยู่เว้ย
ฮะ แล้วเขาไม่ก็เกณฑ์ให้เขามาเจอข้าด้วยดิ
เอาถ้ามาก็ได้เจอทั้งข้าและเองแล้วก็ทุกคน
และเองจะนั่งข้างข้าปะ
ก็อยู่ที่พระเจ้าจะจัดสรร <laughs>
อ่ะ ดูว่า
พระเจ้าจะจัดสรรให้ข้านั่งข้างเองหรือไม่พรุ่งนี้ทุกคนก็ช่วยมาดูด้วยนะ
เอาแว่นเป็น
โอ้ไม่ โอ้อาว พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้พวกเองมาเจอข้าด้วยนะข้าเราเจออยู่จริงๆแล้วอ่ะข้ารักพวกเองมากเลยนะแต่ข้าชอบพูดจากวนประสาทไปงั้นแหละรู้เปล่า รู้เรื่องไหมเนี่ยเข้าใจเรื่องยัง
มันที่อยู่ว่า
เข้าใจเรื่องยังจริงๆนะข้าแอบรักพวกเองมากมายแต่ข้าชอบพูดจากวนประสาท
เอาซองใส่แว่น
จริงอันนี้พูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะ ไม่น่ารักหรอคะ ฮะฮะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเดี๋ยวจะโดน ทุบหลังหัก มีใครอยากให้ข้าพารีวิวห้องบ้างเดี๋ยวข้าจะพารีวิวห้องก็ได้ ถ้าพวกเองต้องการแล้วก็ มีนทำอะไรในแฟนมีตบ้าง บอกหมดไม่ได้ บอกหมดไม่ได้ แต่ที่แน่ๆละเป็นการร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตของข้า เดี๋ยวข้าต้องไปฝึกร้อง เดี๋ยวไม่ใช่ฝึกร้อง ข้าต้องไปจำเนื้อก่อนแล้ว ข้ายังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย ทำอย่างไรดีล่ะ คิดดู ปะโถ ปักหมุดน้ำพริกหน่อย อุ๊ย ข้าก็ลืมกันได้บ้างอะ คนเราอะนะ คนเราก็ลืมกันได้บ้าง น้ำผงน้ำพริกสั่งกันได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคืองานแฟนมีตวันพรุ่งนี้ อยากให้มาเจอกันเยอะๆ รู้ปะเนี่ย คืองานเนี้ยเราจะได้มีเวลาให้กันแบบอิ่มหนำสำราญไง เพราะว่าทุกงานที่พวกเองมาหาข้าเนี่ย มันจะเป็นงานที่แบบว่าข้าไม่ค่อยมีเวลาให้ ข้าเจอพวกเองแป๊บหนึ่งข้าต้องรีบไปแล้ว แต่พรุ่งนี้คือเราจะได้แบบว่าช่ำๆเนี่ยช่ำๆรู้เรื่องนะ โอ้ยน้ำหอมใครวะหอมอะ เฮ้ยหอมอะ ไออุ้มฉีดน้ำหอมเหรอ ไอ้
ฮะ
อุ้มมันฉีดน้ำหอมเหรอ
เออ
น้ำหอมอะไรวะ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
เอาไอเด็กคนนี้นี่ ดูไอดิ เอ็งรีวิว
มีนายืมก็ยืม ขอยืมมันนี้ได้ปะ
อะไรอะ
ใช่ปะถุง
ถุงเหรอ เอาไปดิ อุ้ย มึงเอาถุงอันอื่นได้ปะ มันมีหลายถุงมากเลยอะ แต่ขออันนั้นพอดีมันเป็นของฝากของแม่
อันนี้ได้ปะ
เออได้ รีวิวเป็ดหน่อย ข้าสังหารเป็ดเคลี้ยงลงถังขยะไปแล้ว ข้าขอโทษด้วยที่ข้าไม่ทำตามสัญญา พวกเองจะให้อภัยข้าได้ปะ เดี๋ยวข้าเลี้ยงเป็ดตัวใหม่ให้ก็ได้ เป็ดตัวนั้นคือแบบเมื่อเช้าคือห้องสกปรกมาก สกปรกแบบหนอนขึ้นได้อะ ข้าก็เลยบอกว่า ให้เอาแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดได้ละ ให้เอาแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดได้ละ ข้าก็เลยแบบโกยทิ้งโกยทิ้งอย่างเดียวเลย
ไม่มีแล้วนะ ไปแล้วนะเฮ้ย power bank กับสายชาร์จ ไปแล้วนะ
<coughs> ไปแล้วไง
เออ
ใส่รองเท้าคู่นั้นเหรอ
เออ
แบบไม่เปลี่ยนด้วยใช่
ไม่เปลี่ยนไปนั่งไลฟ์อย่างเงี้ยละ
ดีแล้ว เพราะไม่มีใครเห็นทีนเรา
เออไปตั้งใจทำงาน
แล้วเอ็งเสร็จกี่โมง
เดี๋ยวบอกไปแล้วป้าบุย
ทุ่มสองทุ่มเออไม่ว่าอ่ะ
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกเขากลับ
ได้อ๋อ
เดี๋ยวบอกเขากลับอะไรดีอ่ะ
เอ็งรีวิวห้องดี โอ้
จริงไม่อยากให้เห็นสภาพตอนนี้อ่ะ
มารี สภาพคืออนาถจิตอนาถใจ
ยังไม่ได้เคลียร์อ่ะ มีนา
หา
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังไลฟ์แล้วกันนะ
อะไรอะข้าตื่นเต้นแล้วอะ
มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกแต่ คุยตอนนี้ก็ได้
ฟาร์มลับหรอ ฟาร์มลับหรอ
ไม่ใช่ความรักแต่ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ ทุเรศอ่ะรอบหน้าอะไรอ่ะอุ๊ย
เองจะติดอีกป้าวันนี้นะคะติดให้อ่ะ
เอาข้าจะติดเพิ่ม
ฮะตรงไหนอ่ะ
กลางหน้าผาก
เออเอาดีนะคะติดให้เลยถ้าการหน้าผากอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ข้าก็กลางหน้าผากไปที่งานแฟนมีตเลย
เอาเหอะ
เอาเหอะเลยเหรอ พวกเองที่คอมเมนต์กันอยู่ทุกคนนะอย่าลืมไปกดซื้อบัตรขอร้อง นี่คือคำสั่งนะ
โอ้ไม
ที่สั่งเพราะว่าอ่ยากเจอนะ รู้ปะเนี่ย
เอ็งว่า
เพราะว่าถ้าไปซื้อหน้างานมัน500นะถ้าสั่ง
จริงอ๋อ
นี่เรื่องจริงนี่ไม่โม้ไม่คุยฟ้องอะไรทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย ถ้างั้นต้องบอกละแต่สภาพตอนนี้นี่เฟิร์มเวอร์อ่ะเดี๋ยวข้าจะกลับคอนโดแล้วนะเว้ยแล้วเดี๋ยวข้ามานอนด้วยโอเคปะ
อะไรเองเกี่ยวกับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะกลับไปเอาเสื้อผ้าอ่ะ นี่
แล้วมาใหม่ปะ
คนนี้ใครอ่ะ ไม่ได้หมายถึงว่าดีอ่ะ
ซื้อแล้วอะไรอุ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
เอ็งซอบอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เพจไม่ตอบบอกเดี๋ยวข้าจะรีบบอกทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้นะ
เออเดี๋ยวบอกแอดมินให้นะจ้าตายเลย
คุณอยู่กับพ่อเหรอคะ
ว้ายแรงมาก
<laughs> โอ้นี่ไม่ใช่พ่อนะ
แรงอ่ะ นี่เป็นแม่นะ
เขาบอกแฮชแท็กมีนไอซ์ว่าสั้น
จบ เข้าใจเรื่องละอ่ะ
แล้วคอนโดยังอยู่แถวไหน
แล้ว
อ๋อ โอเคค่ะรู้ละ
ไม่ต้องเป็นหน้าอย่างเขากูยืมไปหน่อยไงสัก3 วันไง
ไม่หน้าอย่างมึงก็ใช่เบามึงไปพัทยาได้
ไอ้หนูว่าพูดถึง
จุบจิบเลยนะ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนแม่บ้านจ๋านะเขาทำอะไร
ข้าคิดถึงพวกเองนะเว้ยข้าอยากให้พวกเองมาเจอข้าวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ข้ามีเวลาให้พวกเองแบบเต็มๆไงข้าก็อยากให้มาเจอแล้วคิดดูข้ามีโชว์ด้วยนะเว้ย
ที่แบบมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ด้วยกันมันอาจจะมีสักวันหนึ่งที่แบบ
จะบอกให้ รีวิวแฟนบอ
เป็นแฟนกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแล้วกูต้องมานั่งทำกับข้าวทำไมอ่ะ
ไปเรื่อยอ่ะพวกเองอ่ะไปเรื่อยนะ
เป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์ได้ดีนะ
ดูไอ้มันกินข้าว
จริง อ่ะสมมติไปต่างจังหวัดด้วยกันแล้วบ้านที่มันมีครัวแล้วซื้อสเต็กซื้อสปาเกตตี้ที่มา
ถ้าอย่างนั้นก็เคยทำ
สเต็ก
ทำแบบ
เก่งยา สภาพอ่ะ
สเต็ก
สเต็กอ่ะแล้วตอนนี้เองทำอาหารเป็นน้องปะ
โอเคพวกเองเดี๋ยวข้าไว้ข้ามาใหม่นะเดี๋ยวข้าไว้ข้ามาไลฟ์ใหม่